จ๊เอ๋มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ต้องคุยด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ที่ร้านน่าจะชช่วงนี้น่าจะต้องเอ่อมีของให้มาให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลได้ อยากจะให้นำเสนอค่ะว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นที่แบบว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดจะให้ในเทศกาลเนี่ยเขาจะอ่ะให้ชิ้นไหน เป็นมงคลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น่าจะเป็นชิ้นไหนเอ่ย
ถ้าช่วงนี้ก็จะขายดีคือแบบของไม้มงคล
นะคะก็เนี่ย
ขนุน
ขนุนนะคะ
อ่าขนุนมีกล้วยกล้วย มีหลายไซส์ค่ะหลายไซส์ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ขายดีค่ะ
อ๋อ โดยต้นกล้วยกับต้นขนุนอยู่ด้วยกันเลยนะคะกล้วยนี่มีความหมายว่าอะไรคะ
ขนุนใช่ใช่ค่ะ ก็กล้วยกล้วยทำอะไรได้กล้วยกล้วยขนุนก็ได้หนุนนำอะไรเงี้ยค่ะเออได้มีไก่ช่วยคุยเขี่ยทำมาหากิน
อ๋ อ อ๋อฮะคือ โอ้โห
<laughs> ครบเสร็จ
หนึ่งอันนี่นะคะคุณคะ
ได้ทุก
มงคลทั้งนั้นนะคะลกหกซิ้วสู้ไม่ได้นะคะเออนี่ขอบอกเลยนะคะ
ใช่แล้วร้านเราจัดนำเสนอเต็มๆค่ะ
แล้วก็จะตามไซส์เลยนะคะ
ใช่ราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่แพงอันอันเล็กๆนี่เท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบมีไก่หนึ่งตัว
ใช่ ใช่
และอันนี้ล่ะคะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบเพิ่มขนาดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีมี
ใช่
มีไก่สองตัวนะคะ
ใช่มี
แล้วก็ในในส่วนนี้ก็เป็นเทศกาลพวงมาลัยมากราบผู้มีพระคุณนะคะ
งานดีเหมือนกัน
อ๋องานดินงานดินนะคะ
ใช่
งานดิน
ไอ้พวกนี้ก็ไว้หน้ารถได้ทนความร้อนได้ถือไว้นาน
มีกลิ่นหอมไหมเอ่ย
ไม่หอมค่ะไม่
อันไหนอันไหนคะเด็กหนูเด็กๆอันนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบเก้าสองอันร้อยจ้าอืมอืม
เอาอันนี้ตัวเล็กๆหรือเปล่า
เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็ขวัญใจเด็กๆกระจุกกระจิก
แล้วพวกเนี้ยเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าสองอันร้อยเหมือนกัน
ตอนนี้แม่ค้ากำลังขายของนะคะ เดี๋ยวเราก็ชมของในร้าน อันนี้อันนี้ก็กล้วย
เป็นงานดินเหมือนกันค่ะก็คือทำมาแบบจำลอง
เป็นงานดิน จำลองไว้เหมือนมากเลย
บางคนเขาบอกว่าเอาไปตั้งโต๊ะกินข้าวอะไรพวกเนี้ยใช่
ใช่ ค่ะ
อะไรนี่เอากี่ตัว
ขายขายของเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาขออนุญาตพาชม
ของมันไม่ค่อยมีแล้วมันขายเยอะยุบไปเยอะไงไม่ได้มาเติม
ยุบไปเยอะเลย ของของขายดีนะคะ ของหายไปเยอะนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มเพิ่มมาช่วงเทศกาลใกล้ๆ อันนี้ก็กล้วยไม้เหมือนมากเลยนะคะ กล้วยไม้สวยมากมีเห็ดด้วย <laughs> สงสัยต้องถามแล้วค่ะว่าเห็ดนี่มีความหมายหรือเปล่านะคะ เพราะจะมีเห็ดแซมอยู่ทุกๆทุกๆทุกที่เลยนะคะ
เพื่อความเจริญงอกงามเห็ดอยู่ที่ไหนก็เติบโตได้
อ๋อ
เป็นไม้ที่เติบโตง่ายอะไร
เป็นปรับ
เป็นมงคล
ปรับปรับตัวได้ง่ายๆอยู่ที่ไหนประมาณอยู่ที่ไหนใครก็รักว่างั้นเถอะนะคะดิฉันโยงเก่งไหมคะคุณอยู่ที่ไหนใครก็รักนะคะดิฉันขอเป็นเห็ดค่ะและราคาล่ะคะพวกกล้วยไม้ขนาดใหญ่เนี่ย
พันแปดค่ะ
พันแปดดิฉันขอบอกนะคะว่าถูกกว่าห้างค่ะ
มาก
นะคะดิฉันเนี่ยเคยซื้อของขวัญไปให้งานแต่งงานเนี่ยทราบเลยค่ะว่ากล้วยไม้ประดิษฐ์พวกนี้แพงมากนะคะ นี่แล้วก็มานี่เลยค่ะอันเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ เห็นบอกว่าอันละห้าสิบเก้าบาทนะคะ ยังไงก็แวะเวียนกันมานะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ได้เลยนะคะ ของขวัญของฝากนะคะ ต้องมาตลาดน้ำของเรานะคะ
สองมันมีเพื่อนกันสองสองสองคน
ค่ะหลังจากลูกค้าเริ่มซานะคะ ก็ ฉกตัวเจ้าของร้านมาคุยกันต่อช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ อยากให้น้องเจ้าของร้านช่วยอวยพรเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมเว็บไซต์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ร้านของเราเกษรินดอกไม้ดินนะคะ อยู่ตลาดขวัญเรียม วัดบำเพ็ญเหนือ ฝั่งบำเพ็ญเหนือค่ะ
ค่ะอวยพรนิดนึงค่ะ
ก็ปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านหรือว่าคนที่มาเดินตลาดนัดขวัญเรียมนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงและเฮงๆทั้งปีด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งเหนือนะคะบนชั้นบริเวณชั้นสองนะคะมาที่ร้าน ขายเสื้อผ้าทางเหนือนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านเจ้าของร้านนะคะอวยพรเป็นภาษาเหนือเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
ปีใหม่แล้วสวัสดีเจ้านะคะปีใหม่แล้วอยากจะให้ทางร้านช่วยอวยพรลูกค้าหรือเพื่อนๆที่เข้ามาตลาดเราหรือชมเว็บไซต์ของเราค่ะ
เจ้า เจ้าเอ่อปีใหม่กลับมาถึงแล้วเนาะเจ้าก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะเจ้าที่มาอุดหนุนร้านผ้าเหนือผ้าไทยของเฮานะเจ้าขอบคุณสำหรับ ผู้มีพระคุณทุกๆคนนะเจ้าโชคดีปีใหม่เจ้าขอให้มีความสุขทุกๆคนนะเจ้า
ค่ะ
ขอบคุณเจ้า
ครับถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคนไหน
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอให้ ร้านของ
มาแล้วนะครับ
อยู่คู่เป็น
ครับหน้าวัดที่หน้าวัดบำเพ็ญใต้และของวัดนะครับติดกำลังของแสนแปด
ปีนี้เข้าปีที่สองแล้วก็อยู่เป็นปีที่สามปีที่สี่ต่อไปเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะร้านของพี่เขานะคะอยู่
นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคนไหน
ชั้นสองของตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งเหนือนะคะเดินเดินเดินขึ้นมานะคะแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆตรงกับลิฟต์นะคะลิฟต์ทางทางลงนะคะยังไงก็แวะเวียนกันมาได้
ครับที่พามาที่พาลูกมาหลานมาทำบุญกับทุกคน นะครับ นะครับ ก็อย่าปล่อยให้ลูกหลานของท่านนะครับวิ่งเล่นในน้ำโดยลำพัง
วันหยุด ปีปีใหม่ปีนี้เราหยุด
นะครับเดี๋ยวลูกหลานของท่านจะพัดหลงไป
เราเปิดห้าวันเลยเราไม่เราเราเราเปิดห้าวันนะคะวันหยุดเราเปิดห้าวันเลยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
นะครับตลาดน้ำผลิตองค์ใหญ่ กับหรือกับสิ่งมีค่าที่นำติดตัวมา
สามสิบเอ็ดหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ร้านพี่ด้วยเช่นกันนะคะ
ครับจะเป็นกระเป๋าสตางค์
เจ้าเจ้า
นะคะ
เป็นกุญแจรถ
เปิดเหมือนกันเจ้า
ช่วงนี้ ค่ะยินดีต้อนรับแล้วก็นี่ค่ะนี่เลยช่วงนี้
ครับเป็นความทรัพย์เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ
ของขวัญของฝาก
นะครับ
นะ
อืมเจ้า
ครับ
ร้านพี่เขาก็
แม่นละ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณน้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับในครับสิ่งของตลาดน้ำผลิตระวังเลย
มีหมวกกิ๊บเก๋นะคะที่สามารถจะซื้อเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ได้เป้ย่ามสวยๆรองเท้าสวยๆนะคะ
ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคนไหนนะครับ
ได้เลยนะคะที่นั่นตอนนี้เชียงใหม่หนาวไหมเอ่ย
ครับเป็น นะครับจะเป็นคุณพ่อนะ
เจ้าเริ่มน้ำแล้วเจ้า
เริ่มหนาวแล้วนะคะของขวัญของฝากได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับจะเป็นคุณพี่ชาย นะครับหรือจะเป็นคุณพี่คุณชายชาย
เจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับก็มาขอรับคืนได้ที่ประชาสัมพันธ์ของตลาดน้ำผลิต ครับฝั่งวัดเนินใต้นะครับ
วันนี้